อุ้ยร้อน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 ตอบเร็วแล้วอร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ
สดใหม่เดี๋ยวคราวหน้าจะพาครอบครัวมากิน วันนี้ได้เงินมากี่หมื่นฮะ วันนี้อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ตอนนี้ sound check เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราน่าจะไปหาอะไรกินแถวๆอัมพวากันนะครับผม ตอนนี้กำลังจะออกไปหาอะไรกินนะฮะ เพราะตอนนี้ประมาณ5 โมง แต่ว่าเล่น อีกทีก็คือ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ มีเวลาเปื่อยอีกหลายชั่วโมง จะออกไปหาอะไรกินนะฮะ คุยกับใครอ่ะ มึงรู้จักยูทูบเบอร์ไหม ฮะ เยี่ยบ้านมึงจะฟังพินแอมอยู่ปะเนี่ย
โคตรเก่า
ไม่ต้องเขินกล้องแหมยิ้มอย่างเดียวพูดหน่อยสิแหมอยู่เวทีพูดเก่งนี่เราอะ
อยู่ในท็อปแบ็ก ซึมอยู่ซึม
ซึมอยู่ <laughs> ยังไม่ส่าง
ปูไข่นึ่งครับแกงส้มไข่ปลาครับ
มาถึงร้านอาหารแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน ครัวคุณหมู อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ใกล้ๆกับ ตลาดอัมพวา พามาดูบรรยากาศช่วงเย็นของ ครัวคุณหมูนะครับผมลองมาดูกัน
เรียบร้อยเทียมแดกข้าว ริมน้ำสุดๆ
ปูไข่อุ้ยร้อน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  เยี่ยม ชวนไอหัวทองนี่ไปกินได้นะฮะแม่งแกะปูเก่งนะฮะ แลกกันโชว์ให้ผู้ชมดูหน่อยเลย ครับ
อืม
โดนกล้องกูตาย
โอ้ย
ทำเลอะเทอะอีกแล้ว
ยังไม่โดน
โอ้ อร่อยไหมครับ เอาไม่พูดเดี๋ยวกูเรียกเจ้าของร้านมาตบนะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหคำถามอย่างนี้คือมึงต้องตอบเร็วแล้วอร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ
สดใหม่เดี๋ยวคราวหน้าจะพาครอบครัวมากินเงียบโอ้
ครอบครัวใคร ครอบครัวใครวะ
ฮะ อะไรยังไงวะ
เอาป่ะ
หน้าแม่งไอ้สัส
ไม่มีอะไรหมดสักอย่างอ๋อแล้วก็สั่งไอ้ผัดอะไรไปอย่างผัดชาอะไรสักอย่างจำไม่ได้
มีหมดอย่างหนึ่งเฮียตังหมด เฮียตังขนาดนี้ ขอกินหน่อยครับ ขอกินหน่อยครับ
ไอ้เหี้ยจริงด้วย โอ้ไปทันแล้ว
ไอ้เดี๋ยวไปอินเสิร์ตดูไงว่าจินตนาการของคนเราเป็นยังไง อ๋ออันนี้ครับ ถ่ายก้อนเมฆอยู่เดี๋ยวให้ไปดูก้อนเมฆฮะ
ช่วงเดียว เสาร์อาทิตย์ก็
กินเสร็จแล้วนะครับกับครัวคุณหมูนะฮะครัวอ่ะ
ครูหมู
ครูหมูอ๋อครัวครูหมูนะฮะรีบ
หัวครูหมูเนี่ย
อ๋อโอเค รีวิวอาหารหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างฮะ อาหารเป็นยังไงบ้างก็รีวิวแค่นั้นเอง
ก็อร่อยไง
ก็อร่อยแบบต้องทำหน้าด้วยอร่อยมากเลยครับอย่างนี้
อร่อยครับ
ยูทูบเบอร์
ราคาดีครับ
ไม่อร่อยเหรออร่อยไหม
ไม่รีวิวเองว่ากินด้วยกัน
ก็อยากให้มีหน้าคนอื่นบ้าง
อร่อย
อร่อยมากไหมเบอร์ไหนเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
เต็ม10เหรอ
ใช่ครับ
มันไม่รู้จะตอบอะไรให้มันฮา
ไม่ต้องหาก็ได้ก็เดี๋ยวกูไปใส่เอฟเฟกต์เองมึงก็บอกเต็ม10ให้10ไปเลยครับอย่างนี้ก็ได้โอ้ ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะครับกลับมาอยู่ที่โรงแรม The Gate อัมพวารีสอร์ท เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของงานอีเวนต์ กันครับผม
สอง เก่งจริงๆนะครับ
เพิ่งกินข้าวมาครับ ต่อของหวานเลย
เอายังไงครับยังไงอ่ะ นะครับเป็นคนถ่าย
ขอบคุณมากครับ มากินอาหารที่งานต่อโอ้ย ไม่อยากพูดคำหยาบออกกล้องเลย ทั้งคลิปมีแต่ของกิน
โอเคครับผมขอบคุณ
ดีไปหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกคนครับผม ไม่ต้องขอเสียงแล้วตรงนี้ แรงยังมีอยู่ทุกคน รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยิ่งใหญ่จะขอลองดูสักที
ลองดูสักที
โอ้นี่เธอมาเจอแต่ฉัน ไม่ว่ายังไงจะลองดี สักวันอยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงถ้าไม่ความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ จะเสียใจได้สักเพียง ฉันก็เลยต้องขอให้ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้ไหม คนที่ฉันเคยจะบอกแล้วฉันขอเวลาหน่อยมันคงไม่นานเกินไป ว่าสุดใจ
ลองได้ช่วยกัน
ยินดีที่ได้รู้จัก แค่รู้รักก็พอใจแค่แค่รู้ไม่รู้จัก
ใช่
ไม่รู้จัก
ใช่
รักก็ไม่น้อยลงที่ไหนแค่
สาวๆด้านซ้ายตรงนี้ยังไงจ๊ะ ไปแสงสีกับปีที่สวยสวยในเมื่อเป็นเสียราตรี ที่เป็นสายฟ้าและเสียเป็นสีสัน แต่ก็ใช่เธอดี เธอโอ้เธอไว้บนนี้
ขอแรงสาวๆทางด้านนู้นหน่อยนะครับผม สุดยอดเลย
ฉันไม่ได้อยากแล้วไม่อยากทำอย่างนี้ ผิดจริงๆก็พอรู้ก็ดี ที่อยากจะโชว์ที่ฉันเธอไป ฉันไม่ได้อยากเลวแค่อยู่ใจไม่ไหว ผิดจริงๆที่สองไม่ได้ แล้วเธอให้เธอไงว่าเธอหัวใจ รักเธอ ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับ ฝากให้เธอได้ดู อยู่กับเธอแล้วกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้ยากใจอย่างนั้นมันก็ว่าจะเลี้ย โอ้ยคิดถึงจังเลย ใช่ใช่ ก็โอเคนะ Let's go.
สู้เขาสู้เขาสู้เขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันต้องอย่างนี้สิวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สู้เขาสู้เขาสู้เขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันต้องอย่างนี้สิวะ อย่ามาเชื่อเถิง เออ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 ก็อยากจะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอวมา เต้นได้ช่วยกัน นี่แหละที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสนใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแค่ได้วัยจะพอดี พอถูกมันตรงกันแต่งคนยืนละกลายกระชับเขาเรียงรายบานไปดูหอมดี งามตกกันในยามราตรี ยังโชคดีก็ออกไปที่แทนรักอยากแลอยากก็อยากลองอยากจองแล้วเป็นผู้สร้างสมแม่ฮาและสาวตะคงเป็นหนึ่งเวลาจะแล้วแค่มาถึงมีราคีผ่านมาไม่ได้เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีปัญหาอย่างเลยเอ้า ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมจริง
จบงานเรียบร้อยครับ วันนี้ได้เงินมากี่หมื่นฮะ
โอ้เยอะเลยเนี่ย
ไหนครับ ขอดูค่าตัววันนี้หน่อยฮะ เย็ดเคสุลต่านมาก โอ้โห ก็เดี๋ยว เงินกองนี้ของตัวเลยคนเดียว
โอเค
โอเค
ไม่เอา
จบอีเวนต์วันนี้แล้วนะครับผม วันนี้ก็สนุกมากครับ ลูกคณะก็เต้นกันอย่างดุเดือดเลยทีเดียว เด็ดขาดคอแทบแตก ไว้เดี๋ยวพบกับ Magnet Boy ใหม่คราวหน้านะครับเว้นหน้าแล้วพวกเราจะไปโผล่กันที่จังหวัดอะไรนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม